สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของอิงนะคะ อิงซีเซอร์สะใภ้ตุรกีค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนค่ะอิงจะมาพูดถึงเรื่องเงินค่ะ ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าแบงก์ของประเทศตุรกีนั้นนะคะ ใหญ่สุดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สถานการณ์ค่าเงินณปัจจุบันของเป็นเงินตุรกีที่แลกเป็นเงินไทยอะค่ะ ได้ rate เท่าไหร่อะไรยังไงเนาะเดี๋ยวอิงจะแชร์เพื่อนๆฟังกันค่ะ เผื่อว่ามีสาวๆคนไหนที่คบหาดูใจกับหนุ่มตุรกีอยู่นะคะ จะได้แบบว่าทำใจนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะสำหรับแบงก์ของประเทศตุรกีนะคะ ทุกคนค่ะมันมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 แบงค์นะคะทุกคน ซึ่งแบงค์ใหญ่สุดก็จะเป็นแบงค์200นะคะ ทุกคนค่ะอันนี้นะคะจะเป็นแบงค์200เป็นแบบสีชมพูอมม่วงๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่แบงค์200นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบงค์ร้อยค่ะทุกคน อันนี้เป็นแบงค์ร้อยนะคะ จะเป็นใบสีฟ้านะคะ ทุกคนค่ะนี่นะ แล้วก็ต่อไปเป็นแบงค์50ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้แบงค์50นะคะ แบงค์50ก็จะออกสีส้มๆนะคะ ส้มๆเหลืองๆค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบงค์20ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นแบงค์20นะคะ นี่แบงค์20จะสีคล้ายๆบ้านเรานะคะ เป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบงค์10นะคะ อันนี้เป็นแบงค์10ค่ะ แบงค์10จะเป็นสีแดงนะคะทุกคน แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นแบงค์5ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้แบงค์5นะคะ นี่ก็มีทั้งหมด 6 แบงค์นะคะสำหรับแบงค์ของตุรกีนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มันก็จะมีเหรียญนะคะ ก็จะเป็นเหรียญ1ตุรกีลีราแล้วก็เหรียญคล้ายๆเหรียญสตางค์บ้านเราอะค่ะ ก็จะเป็นส่วนๆออกไปนะคะ แต่อันนี้สำหรับแบงค์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็สำหรับสกุลเงินนะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเรียกเป็นเงินบาทนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเรียกเป็น 5 บาท 10 บาท 100 บาทแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นของประเทศตุรกีเขาก็จะมีเรียกสกุลเงินของเขานะคะ ก็คือตุรกีลีราค่ะ ก็จะเรียกเป็นเช่น 1 ตุรกีลีรา5ตุรกีลีรา10 ตุรกีลีราหรือว่าเรียกสั้นๆว่าลีรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่อิงมาพูดถึงเรื่องเงินไม่ใช่อะไรนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าอยากจะเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าสถานการณ์เรทค่าเงินปัจจุบันนะคะถ้าเป็นเงินตุรกีนะคะ1ตุรกีลีราวันนี้อิงเช็ค rate นะ อยู่ที่1บาท35 สตางค์ไทยค่ะทุกคนซึ่งแบบทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ1ตุรกีลีราอยู่ที่1บาท35 สตางค์นะคะทุกคนค่ะจะบอกว่าแบบน้อยมากนะคะ น้อยสุดๆเลยทุกคนย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 ที่อิงคบหาดูใจกับสามีนะคะ ก็1ตุรกีลีรามันอยู่ที่ประมาณ 4 บาทหรือว่า 3 บาทกว่าๆเกือบ 4 บาทนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งผ่านมาแค่แบบ 2021 2022 2023 2023 เพิ่งจะกลางปีผ่านมาแค่ 2 ปี 2 ปีนิดๆเองทุกคน ค่าเงินร่วงแบบร่วงหนักมากนะคะ เหลือแบบ1ตุรกี1ตุรกีลีราเท่ากับ1บาท35สตางค์อ่ะทุกคนคิดดู ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังกันว่าสมมุติแบบสาวไทยคนไหนที่กำลังคบหาดูใจหรือว่าคุยกับผู้ชายตุรกีอยู่นะคะ แล้วก็แบบมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะแบบว่าให้เขา support เรื่องเงินหรือว่าขอเงินเขาหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะทุกคนเนื่องจากค่าเงินมันตก เพราะฉะนั้นอะเมื่อแลกเป็นเงินไทยแล้วมันจะได้น้อยมากๆนะคะทุกคนซึ่งเป็นเรื่องปกติเลย แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากรู้ rate ว่าแบบเงินตุรกีในแต่ละวันแลกเป็นเงินไทยได้เท่าไหร่แบบนี้นะคะ ก็สามารถ search Google ได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า1ตุรกีลีราเท่ากับกี่บาท ซึ่งพอ search เข้าไปนะคะก็เห็นเลยนะคะ มันก็จะขึ้นอัปเดต rate รายวันให้เราดูนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบ ถ้าใครอยากรู้สกุลเงินยูโรดอลลาร์อะไรแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ มันก็สามารถเลือกได้เนาะ ก็หาข้อมูลกันได้ง่ายมากนะคะทุกคน แล้วก็ ขอพูดถึงอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าคนที่แบบว่าจะมาเที่ยวที่ประเทศตุรกีอ่ะต้องบอกว่าช่วงนี้แบบว่าน่ามานะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นซัมเมอร์แล้วก็ค่าเงินตกมาก เพราะฉะนั้นอะเวลาคุณมาเที่ยวอะค่ะ เท่ากับเงินมันแทบจะเท่าเงินไทยอยู่แล้วอะทุกคน เราก็ถือว่าเราไม่ได้จ่ายเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะน่ามาเที่ยวมากช่วงที่ค่าเงินตกนะคะ คงจะแบบไม่ได้เดือดร้อนชาวต่างชาติที่มาเที่ยวสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ณตอนนี้นะคะ หลังจากที่มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ จำวันที่ไม่ได้อะน่าจะประมาณเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะคะ ค่าครองชีพที่นี่ก็คือสูงขึ้นมากทุกคนค่ะข้าวของเครื่องใช้แพงขึ้นแบบ แพงขึ้นทุกอย่างเลยนะคะ อิงรู้สึกว่าแพงขึ้นเยอะมากเลยจากที่อิงมาอยู่ปีแรกแล้วอิงมีความรู้สึกปีแรกที่อิงมาอยู่ปี 2000 อิงมา 2021 ปลายปีนะคะ เท่ากับอิงอยู่ปี 2022 ปีที่แล้วเต็มปีก็คือแบบ ข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างถูกมากถูกจนอิงรู้สึกว่าเออค่าครองชีพถูกมากเลยน่าอยู่มากเลยประเทศนี้นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ก็คือแบบโอ้โหทุกคนสวนทางมากนะคะ ของแพงมากทุกคนค่ะ ก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ วันนี้ที่มาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ก็ <laughs> เจตนาจริงๆอ่ะแค่แบบว่าเผื่อสาวไทยคนไหนกำลังคบหาดูใจกับหนุ่มตุรกีอ่ะนะคะ ทุกคนค่ะก็จะได้ความฟังความจริงไปพร้อมกันในเรื่องของเงินนะคะ ทุกคนค่ะเราก็แนะนำนะคะ คนไทยถ้าสมมติใครที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศตุรกีนะคะ อันนี้อิงแนะนำในมุมมองของอิงนะ อิงก็มองว่าด้วยค่าเงินที่มันตกอ่ะ อิงมองว่ามันไม่คุ้มค่าเหนื่อยนะคะ ทุกคนถ้าคุณมีโอกาสได้ไปแบบไปทำงานประเทศอื่น เยอรมันหรือว่าประเทศไหนที่มันแบบค่าเงินสูงกว่านี้อะค่ะ ก็ลองเช็คดูอิงว่าแบบมันจะคุ้มค่าเหนื่อยมากกว่านะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าแบบคนที่มาทำงานต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะต้องส่งเงินกลับบ้านใช่ไหมเวลาแลกเงินกลับไปที่ไทยแบบเนี้ย เราจะต้องอ้างอิงเรื่อง rate ค่าเงินกันนะคะ แล้วก็ จะฝากถึงเผื่อแบบว่าใครที่คิดว่าแบบ มีสามีเป็นชาวต่างชาติ มีแฟนเป็นชาวต่างชาติแล้วต้องรวยแล้วต้องมีเงินแล้วแลกเป็นเงินไทยได้เยอะมากแน่ๆเลยแบบนี้นะคะ คุณคิดผิดนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ละประเทศอ้างอิงเรทค่าเงินไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูเรทค่าเงินรายวันแบบนี้ค่ะ อย่างที่อิงบอกอย่างประเทศตุรกีแบบเนี้ยมันยากมากที่คุณที่จะบอกว่าแบบแลกเป็นเงินไทยแล้วได้เยอะมากเลย คุณมีสามีรวยแน่ๆเลย อันนี้พูดถึงหลักความเป็นจริงเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือพออยู่พอกิน ไม่ได้มีเงินเหลือจุนเจือครอบครัวเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะคะ ทุกคน ถ้าเรทแบบว่า1ตุรกีลีราเท่ากับ10บาท20บาทแบบนี้มันก็ดีถูกไหมคะ แต่ณตอนนี้เรทแบบมันแทบจะเท่าเงินไทยอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องคาดหวังเลยว่าแบบถ้ามีสามีตุรกีแล้วแบบจะมีเงินทองเยอะแยะมากมายนะคะ ยากมากทุกคน นอกจากใครที่แบบว่า ดวงดีจริงๆ เจอคนที่รวยเจอมหาเศรษฐีหรือว่าอะไรจริงๆ แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ บุญภาวาสนาส่งของคนเราแตกต่างกันเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่แบบว่า คิดแบบนี้ยังมีแง่คิดที่คิดว่าแบบได้แฟนต่างชาติเราต้องรวยแบบนี้ค่ะ ก็ต้องปรับทัศนคติปรับความคิดใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ สมัยนี้เรื่องเงินเรื่องทองมันแบบ มันไม่ใช่อย่างที่เมื่อก่อนที่เขาคิดกันนะคะ ก็พูดถึงตามหลักความเป็นจริงประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้อิงก็ฝากไว้แค่นี้แหละ ก็อยากจะมาแบ่งปันอยากจะมาแชร์ เพื่อนๆเฉยๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าคลิปหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวอิงอัปเดตแล้วก็พูดคุย แล้วก็แบบลงคลิปในนี้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคนที่มาติดตามใหม่ๆนะคะ จริงๆอิงก็เพิ่งจะทำจริงจังก็เดือนนี้แหละ ก็เห็นว่ามีคนมาติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ